หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา แบกเรื่องราว
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิรมย์สุทธินาถนะคะ ชื่อเล่นชื่อมดนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทประกันรถยนต์ออนไลน์รู้ใจ .com ทำหน้าที่ในส่วนของ Contact Center Team Leader นะคะ ดูแลจัดการบริหารในส่วนของทีมฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ แล้วก็ฝ่ายขาย ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามาได้ประมาณ 15 ปีนะคะ รู้จักพระเจ้าตั้งแต่ตอนเรียนอยู่สถาบัน ตอนที่อยู่สถาบันก็มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการดูแลคน นิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยค่ะ ก่อนที่จะได้มาทำงานที่ปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยใน ช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสตัดสินใจในการไปทำงานที่ต่างประเทศ คือตอนที่เราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รู้เลยก็คือว่ามาตรฐานชีวิตของเรากับพระเจ้าเนี่ยเปลี่ยนไป จากที่เราเคย มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตของเรากับพระเจ้าเนี่ยก็คือเยือกเย็นลง เราจากที่เราเป็นสมาชิกคริสตจักร เรากลายเป็นแค่ผู้ร่วมนมัสการในคริสตจักรท้องถิ่นที่นั่น นะคะ ไม่ได้เข้าเรียนพระคัมภีร์ ไม่ได้เข้าสามัคคีธรรมกลุ่มย่อยต่างๆ เหมือนที่เราเป็นอยู่ ก็คือเราเริ่มมาจดจ่อที่ตัวเองมากขึ้น คุณค่าที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีจากแต่ก่อนนะคะ ตอนที่เราอยู่กับพระเจ้าเนี่ยมันหายไป ในช่วงนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันว่างเปล่า จนพระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มทำงานในใจ ให้เราได้กลับมานึกถึงนิมิตที่พระเจ้าเรียกเรามาค่ะ ค่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้าว่า อยากได้งานที่ทำให้เราได้กลับมาทำงานที่เมืองไทยนะคะ พอเราสมัครไปก็มีบริษัทติดต่อเรามาเพื่อให้กลับไปทำงานที่เมืองไทยเลย แต่ตอนนั้นก็มีจุดให้เราตัดสินใจอยู่2จุด 1คือเราต้อง ทิ้งอิสรภาพในการที่เราได้ทำตามใจตัวเอง กับถ้าเรากลับมาเราก็ต้องเลือกที่จะกลับมาตอบสนองเดินตามน้ำพระทัยพระเจ้า เราต้องกลับมารับเงินเดือนที่น้อยลง แต่เมื่อเราตัดสินใจตอบสนองพระเจ้าในการเลือกพระเจ้าก่อน ก็เห็นว่าพระเจ้าอวยพรก็คือหลังจากที่เราผ่านช่วงทดลองงานประมาณ 3 เดือน ทางบริษัทก็ขึ้นเงินเดือนให้ แล้วก็คอมมิชชั่นรายเดือนกับเราอะค่ะ เพิ่มเติมซึ่งในส่วนของการขึ้นเงินเดือนแล้วก็โบนัสตรงเนี้ยอยู่นอกเหนือจากสัญญาที่เขาได้แจ้งหรือว่าตกลงกับเราไว้ ก็รู้เลยว่าพระเจ้าอวยพรเมื่อเราเลือกพระเจ้าและแสวงหาพระเจ้าก่อน พระเจ้าก็เพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาดอยู่ให้ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นก็มีปัญหาต่างๆที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยพระเจ้าก็ใช้ในการมาขัดเกลาเพื่อให้เราเติบโตมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนั้นก็คือร่วมรับใช้กับพี่น้องในกลุ่มพันธกิจที่ศรีราชาด้วยเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาเพื่อให้เราเป็นคนที่หนีปัญหา แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราตอบสนองปัญหาต่างๆที่เราเผชิญอยู่อย่างถูกต้องเพื่อให้เราได้เติบโตในพระเจ้ามากขึ้นค่ะ พระเจ้าได้อวยพรสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าก็คือพระเจ้าอวยพรให้คุณยายคุณแม่ ครอบครัวน้าชายครอบครัวน้องชายได้มา เชื่อและเดินติดตามพระเจ้าปัจจุบันทุกคนผูกพันตัวอยู่ที่ ศูนย์พันธกิจศรีราชาแล้ววันนี้เราก็มีการเปิดแคร์ที่บ้านของเราด้วยค่ะ ในเรื่องของการงานพระเจ้าก็อวยพรให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของบริษัทในการประกวด Contact Center Award ประจำปี 2017 นะคะซึ่งในการประกวดครั้งนี้เนี่ยก็มีบริษัทชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็น ในกลุ่มของธนาคารหรือว่าในกลุ่มของโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยนะคะพระเจ้าอวยพรให้ข้าพเจ้าได้รับตำแหน่งผู้บริหารทีมงานดีเด่นประจำปี 2017 หรือว่า Best Supervisor Award นะคะซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยหรือว่าการเข้าประกวดครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าอยากที่จะขึ้นไปรับรางวัลหรือ อยากที่จะมีโอกาสได้เข้าร่วมประกวด งานนี้ในขณะที่ข้าพเจ้าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศณตอนนั้นค่ะ จากความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้น ด้วยกำลัง หรือสติปัญญาของข้าพเจ้าเองแต่มาจากการที่พระเจ้าทรงอวยพระพร ข้าพเจ้าเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อ6ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ สุดท้ายนี้อยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะคะว่าเมื่อพระเจ้าทรงตั้งต้นการดีไว้ในชีวิตของเราทั้งหลายแล้วพระองค์จะทรงกระทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเพียงแต่ท่านมีความเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตในน้ำพระทัยพระองค์พระสัญญาของพระเจ้าจากพระธรรมข้อนี้จะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเชื่อพระเจ้า อยากหนุนใจทุกท่านว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักท่านพระองค์ปรารถนาที่จะอวยพรชีวิตของท่าน เพียงแต่ท่านเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตท่านก็จะมีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้าและการอวยพรอย่างคาดไม่ถึงในชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเฝ้ารออยู่